ช่วงเกาะติดเกษตร
กองวิจัยและพัฒนาข้าวเป็นหน่วยงานหลักของกรมการข้าวนะครับที่ดำเนินงานด้านการวิจัยและพัฒนาข้าวเพื่อที่จะมุ่งสู่ความเป็นเลิศครับและเป็นองค์กรนำด้านงานวิจัยและพัฒนาพันธุ์และเทคโนโลยีด้านข้าวของประเทศและนอกจากนี้นะครับกองวิจัยและพัฒนาข้าวยังสนองพระราชดำริโดยมีกิจกรรมของโครงการหลวงและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งดำเนินการโดยศูนย์วิจัยข้าวทั้ง ยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยครับ
ความเป็นมาเป็นไปเนี่ย เกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วครับ ท่านได้ทรงเห็นเล็งเล็งเห็นการไกล ท่านได้พัฒนาเรื่องคูคลองครับ แล้วก็ตั้งศูนย์เกษตรแห่งแรกที่รังสิตนี้ ซึ่งก็ต่อมาเนี่ยก็พัฒนามาครบร้อยปีในปีนี้ครับ จากศูนย์เกษตรรังสิตก็มาเป็นวิจัยข้าวปทุมธานีณปัจจุบัน ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยี่สิบแปด ศูนย์วิจัยข้าวของกองวิจัยและพัฒนาข้าวทั่วประเทศมีการแสดงพันธุ์ข้าวที่ ได้ออกรับรองพันธุ์จากศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี เช่น ข้าวปทุมธานีหนึ่งนะครับกขห้าสิบเจ็ดซึ่งเป็นข้าวทนหนาว นอกจากนั้นก็จะเป็นการแสดงพันธุ์ข้าวลูกผสม แล้วก็จะมีกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับนิทรรศการที่ให้ความรู้ นอกจากกองวิจัยและพัฒนาข้าวจะมีงานฉลองร้อยปีศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีแล้วนะครับ ยังมีการประชุมวิชาการข้าวแห่งชาติครั้งที่สี่ในวันที่หนึ่งถึงสามกันยายนนี้อีกด้วย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา ในงานวันที่หนึ่งถึงสามกันยายนเนี่ย จะเป็นการประชุมเรื่องข้าวของประเทศไทยนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับกองวิจัยและพัฒนาข้าวกรมการข้าวได้จัดงานฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีงานวิจัยข้าวไทยครับซึ่งเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับโดยมีการจัดนิทรรศการด้านงานวิจัยข้าวการจัดแสดงพันธุ์ข้าว หนึ่งร้อย สายพันธุ์ตลอดจนการจัดแสดงผลงานวิจัยของกรมการข้าวที่สำคัญในรอบ หนึ่งร้อย ปีครับ
เราพยายามทำอยู่ สี่ห้า ประเด็นนะครับ ประเด็นหนึ่งก็คือเราพยายามจะปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ผลผลิตสูงขึ้นครับ เรื่องที่สองเราก็ปรับปรุงพันธุ์เพื่อสุขภาพครับ เรื่องที่สามเราปรับปรุงพันธุ์เพื่อสู้กับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง และสุดท้ายเราทำพันธุ์ข้าวเพื่อผู้สูงอายุครับ ขณะนี้ประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงวัย เต็มรูปแบบแล้วนะฮะ อาหารของผู้สูงวัยจะต้องมีคุณค่าทางโภชนาการที่เพียบพร้อมครับ ซึ่งพวกเราก็กินข้าวกัน วันหนึ่งสามมื้อ ถ้าในข้าวมี กินข้าวเหมือนยาก็จะทำให้สุขภาพเรา แข็งแรงนะครับ ถ้ากายแข็งแรงใจก็แข็งแรงด้วย การได้พันธุ์มาว่ายากแล้ว การที่จะรักษาพันธุ์ เพื่อให้คงอยู่เนี่ยยิ่งยากกว่า เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับระบบเมล็ดพันธุ์ครับ ระบบผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเราก็ทำอยู่ เพราะเราต้องรักษาหัวเชื้อให้เหมือนเดิมไว้ตลอดใช่ไหมครับ ถ้าหัวเชื้อเราไม่ดีเนี่ย ไอ้ที่กระจายออกไปตามทุ่งอ่ะ มันก็จะปนไปหมดเลย เพราะฉะนั้นหัวเชื้อดี เราเรียกว่าเมล็ดพันธุ์คัดจากรวง เมล็ดพันธุ์หลัก ปีหนึ่งเราทำ สามพัน ตัน ส่งไปที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ยี่สิบสาม แห่ง ทำอีก เจ็ดหมื่น ตัน ส่งไปตามสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรผลิตอีก นะครับ อีก สามแสน กว่าตัน เพราะฉะนั้นถ้าหัวเชื้อเล็กๆแค่นี้ถ้าไม่ดีนะ สามแสน กว่าตันนึกภาพออกเลย เม็ดจะปนไปหมดเลย อย่างท่านมองตรงนี้เสมอ เพราะว่าเราต้องลงตัดข้าวปนทีนั่ง ปีตั้ง ห้าหก รอบ มันอาจจะเป็นข้าวเลื้อมันอาจจะเป็นข้าวเม็ดเดียวที่ติดมากับกิโลหนึ่งที่เราปลูกหนึ่งเม็ดก็เป็นหนึ่งต้น หนึ่งต้นก็จะมีแต่กอก็จะเป็นสิบ สิบก็จะเป็นสิบรวง รวงหนึ่งมีร้อยกว่าเมล็ด ก็เป็นพันกว่าเมล็ด จากเม็ดหนึ่งจะเป็นพันกว่าเมล็ดถ้าไม่ตัดมันออก พันกว่าเมล็ด ไปอยู่ใน ใหญ่ๆก็จะกระจายไปทั่ว เพราะฉะนั้น การผลิตเม็ดพันธุ์ก็สำคัญครับ ก็สำคัญต่อกระบวนการ ในการที่เราเป็นแชมป์ในการส่งออก
นอกจากการจัดงาน หนึ่งร้อย ปีงานวิจัยข้าวไทยแล้วนะครับกองวิจัยและพัฒนาข้าวยังจะจัดการประชุมวิชาการข้าวแห่งชาติครั้งที่ สี่ ครับซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สาม กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับที่โรงแรมเซ็นทราศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะนะครับซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จเปิดการประชุมวิชาการข้าวแห่งชาติครั้งที่ สี่ ซึ่งกิจกรรมภายในงานก็จะเป็นการนำเสนอผลงานวิจัยด้านข้าวและการแสดงนิทรรศการของหน่วยงานร่วมเก้า